กิจกรรมการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอน รายการแพร่ Mini marathon and Fun Run 2022 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้กิจกรรมกีฬาเป็นเครื่องมือ ในการเสริมสร้างสุขภาวะ อีกทั้งเป็นเพื่อเป็นการกระตุ้นและฟื้นฟู เศรษฐกิจในส่วนของ
สวนเขื่อน คณะกรรมการสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่นะเจ้าท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนตลอดจน นักวิ่งทุกท่านนะเจ้าที่มาจาก ประสบความสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการบัดนี้ถึง Mini marathon and Fun Run 2022 ณ บัดนี้เจ้า
150 กิโลนะคะ เดี๋ยวจะชนได้นะคะขยับด้านข้างนิดนึงนะคะในส่วนของ4 3 2ในไดโนเสาร์ของเราก็วิ่งด้วยนะคะ นะคะ และอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะทำการปล่อยตัวในส่วนของฟันรันนะคะ ที่ระลึกให้ด้วยนะคะท่านที่4นะคะขอแสดง นายกนะคะ
คนที่สองนะครับคนที่สองครับ
ให้เกียรติมอบเหรียญที่ระลึกของเราด้วยนะคะคนที่สองก็ตามมาติดๆเลยนะคะ คนที่สาม
หน่วยปฐมพยาบาล สถานีตำรวจภูธรห้วยม้า สถานีตำรวจภู
วิทยาการกา นายกอบต.ป่าแดงด้วยนะเจ้าแล้วก็พ่อแม่พี่น้องตีมาเห็นเยอะแยะรวมทั้งท่านร้อยตรีจำนงยาวิชัยเจ้าผู้อำนวยการ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย
สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้เรามีวัตถุประสงค์ยังไงคะ
ค่ะก็ การจัดกิจกรรมของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่นะคะวันนี้เราได้รับ งบประมาณจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติค่ะแล้วก็เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ หลังโควิดแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาให้ องค์กรเราคือสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่ได้มีกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิ่งการสร้างสุขภาพเพื่อที่จะให้นักวิ่งซึ่งวันนี้ถ้า ท่านสื่อมวลชนได้เห็นนะคะจะมีนักวิ่ง เกินกว่าที่เรากำหนดไว้นะคะ เป็นพันเพราะว่าการเปิด ให้ลงทะเบียนตั้งแต่ วินาทีแรกนะคะจองเราให้เสื้อให้กระตุ้นเพื่อที่จะให้ผู้คนมาออกกำลังกายนะคะ ไม่ถึง1ชั่วโมงค่ะเต็มในส่วนของ500คนที่เราให้เสื้อนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นวันนี้เนี่ยก็มีคนนอกเหนือจากนั้นมาเยอะมากแล้วทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะการที่ ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ ถือว่าพี่น้องประชาชนมากันทั้ง8อำเภอในที่ท่านสังเกตเห็นหลาย คนที่มาจากหลายๆอำเภอค่ะก็ถือว่าประสบประชาชนในจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงได้มาออกกำลังกายแล้วได้มาใช้จ่ายอย่างน้อยที่สุดก็มาค้างคืนที่จังหวัดแพร่เมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็เศรษฐกิจในเมืองแพร่ก็ดีขึ้นค่ะ
ท่านคะคาดว่าจะมีการจัดแข่งขันอีกไหมคะ
ในการจัดการแข่งขันของสมาคมกีฬาเนี่ยเราจัดกีฬาทุกอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าเราได้รับงบประมาณจากกองทุนพัฒนากีฬาเนี่ยในส่วนของการพัฒนานักกีฬาเยาวชนส่วนหนึ่งแล้วก็อันนี้คือการพัฒนา ประชาชนโดยทั่วไป